สวัสดีค่ะ ชื่อแนนทันชนกดาศรีนะคะ กับคุณแม่จุลีดาศรีนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึง ถึงเรื่องเจลนะคะ ที่คุณแม่ทานเมื่อ แม่ทานได้กี่ปีแล้วนะคะ
ห้าปี
ห้าปี ก็ย้อนไปประมาณเอ่อเกือบ เจ็ดแปด ปีที่แล้วอะค่ะ ที่คุณแม่มีภาวะไตเสื่อมก็คือเป็นไตระยะที่สี่ ทีนี้ อ่าเขาเขาเขาก็ได้รับการรักษาอยู่นะคะ ก็คือแต่ว่าก็จะมีอาการทรงๆ ทรุดๆ ทีนี้คุณแม่ก็เลย search ในอินเทอร์เน็ต อ่าก็ไปพบเจล คือต้องบอกก่อนว่าคุณแม่ก่อนหน้านี้เป็นคนที่ทานยาเม็ดยาก แม้กระทั่งยาน้ำเอง หรือเป็นผงเอามาละลาย ก็ยังทานยากค่ะ อ่าคุณแม่เห็นเป็นลักษณะเจล แล้วก็ มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อไต คือคุณแม่ก็โทรมาหาแนน ตอนนั้นคือแนนทำงานที่ภูเก็ตนะคะ คือคือก็ไม่ไม่ไม่ได้อยู่กับคุณแม่ประจำ คุณแม่ก็โทรหาบอกว่าช่วยดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้หน่อย อยากจะลองทาน แนนก็ ไม่ไม่ไม่ คือแนนต้องบอกก่อนว่าแนนเป็นพยาบาล แนนก็เลยบอกว่าไม่ไม่แม่ ก็คือ คือยาแผนปัจจุบันคือดีที่สุดแล้ว แม่ไม่ต้องอะไร มากมายอะค่ะ ก็คือให้ทานยาปัจจุบันแล้วก็ ปฏิบัติตัว เกี่ยวกับการรับประทานอาหารอะไรเงี้ยค่ะ ก็แนะนำแม่ไปแบบนี้ คุณแม่ก็ ไม่ <laughs> ก็ยังพยายามที่จะที่จะทานเจลค่ะค่ะ ก็คุณแม่ก็ search search ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ให้คุณพ่อค่ะ ช่วยสั่งมาให้ทาน ตอนนั้นนันรู้สึก ไม่ ไม่สนับสนุนเลยนะคะ ต้องบอกว่าไม่สนับสนุนด้วยความที่เป็นพยาบาล แล้วก็คืออาหารเสริมอะค่ะ มันมันมันก็ดีในความรู้สึกของแนน แต่มันทานเป็นแบบผักสดผลไม้สดดีกว่าไหมในความรู้สึกตอนนั้น ก็ก็ไม่ไม่คุยเรื่องนี้ต่อกับคุณแม่ คุณแม่ก็รู้แล้วว่าแนนไม่สนับสนุนเลย เขาก็ไม่คุยกับแนนแล้ว เสร็จเขาก็ สั่งมาทานเอง ทานเองได้ประมาณเกือบสามเดือนนะแม่เนาะ
จ้ะ
สองสามเดือน แนนก็อ่ะแนนก็เห็นแม่ทาน งั้นไปตรวจเลือดกัน ปรากฏว่าผลเลือดนะคะ มีความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด อย่างตอนนั้นไตเขาจะอยู่ระยะที่สี่นะคะ สี่เนี่ยคือทรงๆมาตลอดระยะเวลาที่รับประทานยา นะคะ แล้วทีเนี้ยพอมาทานเจลปุ๊บ ได้ประมาณสาม สามเดือนไม่เกินสี่เดือนแน่นอน แนนก็อ่ะ ด้วยความที่วิทยาศาสตร์อะค่ะ ก็ให้คุณแม่เจาะเลือดดูเลย เปรียบเทียบกัน ระหว่างก่อนกินกับหลังกิน ปรากฏว่า มันขยับขึ้นมาค่ะ จากระยะที่สี่อะค่ะ ขึ้นมาเป็นระยะที่สาม แล้วครีเอตินีน บี ยู เอ็น ก็คือดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ จากนั้นแนนก็เปิดใจ <laughs> เริ่มเปิดใจแล้ว เขาก็ทานมาต่อต่อต่อมาแล้วแม่เนาะ ทานต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่ง ถึงทุกวันนี้ ห้าปีแล้ว
อ่าห้าปีเลย
ค่ะทานทุกเดือนต่อเนื่องกันทุกเดือน อ่า คุณแม่เป็นธาลัสซีเมียด้วย แล้วก็เป็นไตนะคะ ตอนนี้ก็ ก็รับประทานต่อเนื่องให้คุณแม่เล่าว่าสุขภาพร่างกายตอนนี้เป็นยังไงนะคะ
ดีดีแต่ก่อนนี้เป็นนอนไม่หลับนอนไม่หลับ น้ำหนักก็ลดมากเลยน้ำหนักเจลทีนี้ทำงานก็ไม่เหนื่อยแต่ก่อนนี้จะเหนื่อยง่ายแล้วก็ต้องให้เลือดตลอดเดี๋ยวนี้เลือดก็ไม่ได้ให้ หลายปีแล้วตั้งแต่กินเจลมาก็ไม่ไม่เคยให้เลือดแต่ก่อนจะให้แทบแข็งแรงขึ้นมากเลยค่ะ
แรง มากๆใช่ค่ะ ยังไงนั้นก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์เจล
แล้วก็แนะนำให้พี่ชายพี่ชายก็เป็นไตแล้วก็
นะคะ
ยายยายอยู่บ้านอายุเก้าเก้าสิบสองปีก็ให้กินแข็งแรงยายค่ะ
ก็ ตอนนี้คือทานกันทั้งบ้าน
ใช่ อืมแต่ก่อนแม่เป็นคนที่ทานยายากกินยายากยาโรงพยาบาลแม่ก็ไม่ชอบกิน ยาน้ำยาอะไรแม่ก็ไม่ชอบกินพอแม่มารู้ผลิตภัณฑ์ของอูมิที่เป็นเจล ทานง่าย ทานง่ายแล้วก็พกพกไปฉีก ฉีกซองฉีกซองบีบ มันจะซึมเข้าร่างกายของเรา ทำให้แม่สุขภาพแข็งแรง ไตของแม่ก็ดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นแต่ก่อนแม่ก็เคยให้เลือดประจำเดี๋ยวนี้แม่ก็ไม่ให้เลือดแล้ว ขอบคุณอุมิ ขอบคุณผลิตภัณฑ์เจลอุมิ กินง่ายพกง่ายไปทางไหนก็ได้